ด้านข้างผมนี่ครับดำดุขนาดนี้พี่ๆคิดว่านี่คือรถรุ่นอะไรครับ Toyota Alphard 40 ครับผม สีดำเครื่องเบนซินนะ แต่งสเต็ปโหลด 1 นิ้วนะครับ แล้วได้ทรงสวยขับดีขับง่าย firm firm ไม่โยนไม่โค้งครับ ล้อลูกค้าเลือกเป็น VF09 ครับ ตรงรุ่นสำหรับ Alphard 40 Alphard 40 เนี่ยพื้นฐานช่วงล่างนะครับ รูน็อตเป็น 5 รูก็จริงครับ แต่เป็นรู PCD 5 รู 120 120 เนี่ยก็จะเหมือน BMF10 รุ่นเก่าๆอ่ะที่ล้อมันจะหายากๆอ่ะแต่แบรนด์ Vegwheel มีทำครับ แล้วก็มีลายให้เลือกประมาณสัก 4 ลาย ใส่คู่กับยางนะครับ Toyo Proxes Sport 2 ลูกค้าเนี่ยบอกว่าเป็นคนขับรถเร็ว ตอนแรกแนะนำเป็นรุ่น C2S ไป มันใช้ความเร็วได้ไหม เราบอกว่าได้ แต่มันจะย้อยๆหน่อย อยากได้คมๆ firm ๆแนะนำครับ Proxes Sport 2 ครับ 245 45 ขอบ 20 เดิมๆเนี่ยมันก็จะนุ่มนิ่มต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะครับ ไม่ firm นะครับ อาจจะมีโยนบ้าง บางคนก็เวียนหัวเนาะ คันนี้เลือกเป็นโช้คแบรนด์ Profender ครับ รุ่น Fit Z สปริงหน้า สปริงหลังโช้ค 4 ต้นนะครับ พวกลูกหมากคันโค้งก็คือใส่ครบเซตเลยนะครับ สามารถปรับ rebound นุ่มแข็งเนี่ยได้ 16 ระดับ สามารถเลือก feeling ที่ตัวเองชอบได้เนาะ feeling เนี่ยก็จะได้ถูกต้องแล้วก็ตรงโจทย์กับลูกค้าที่ขับรถบนถนนเมืองไทย โหลดได้ 1 นิ้ว นิ้วครึ่ง 2 นิ้วได้นะครับ เลือกทรงได้เลย ลูกค้าท่านนี้บอกว่าอยากได้ลอง 1 นิ้วไว้ก่อน แล้วก็จะไปลองใช้งานดูว่าขับยากไหม เพราะว่า body ของตัว Alphard 40 เนี่ยมีชุดสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้าง กลัวจะไม่ชินก็เลยเอานิ้วหนึ่งไปก่อน ก็ได้ทรงเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะไม่เตี้ยมากกำลังดีนะครับน็อตล้อครับคันนี้ต้องเพิ่มเพราะว่าน็อตล้อเนี่ยจะใหญ่กว่าน็อตล้อปกติเป็น M14 อุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งอย่างครับคันเร่งไฟฟ้าเขาบอกว่าขับมาจากศูนย์มันรู้สึกอืดนะครับกดลึกกดเยอะนะครับรู้สึกเกร็งเท้าคันเร่งไฟฟ้าช่วยเสริมได้นั่นก็คือชดเชยระยะของคันเร่งทำให้เรากดน้อยลงผ่อนแรงทำให้อัตราทดเนี่ยเกียร์เปลี่ยนเร็วนะครับเครื่องยนต์เนี่ยตอบสนองเราได้ไวมากขึ้นก็ 1 อันครับสำหรับแบรนด์ DTE ปรับได้ 3 โหมด แต่ละโหมดปรับได้อีก 6 ระดับนะครับใส่ครบเซ็ตก็ราคาเนี่ย13,500 บาทเท่านั้น เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิว Alphard 40 ของสำนักแต่ง Autoglam ครับก็เป็น 1 เซตที่แบบราคาไม่สูงมากแสนกว่าบาทเท่านั้นนะฮะล้อยางโช้คสำหรับร้าน Autoglam ครับเป็น FC ผมหรือกำลังติดตามอยู่นะฮะก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเราทำทุกรุ่นจริงๆนะฝากไว้ครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ